สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพามาชมนะคะ ช่างนะคะ ต่อเติมนะคะทำหน้าต่างนะคะเหล็กกั้นนะคะ แล้วก็ เป็นจะเป็นมุ้งลวดเนาะ ที่กุฏินะคะ กุฏิวัด นะคะ
ผายอมบ่
พระสมหมายนะคะ ขออนุญาตเข้าไปชมข้างใน อ๋อนี่ค่ะ ดูเหมือนง่ายมากเลยเนาะ
ผายอมบ่มันผาแท้ผาเทียกันคน
นี่ข้างใน ดูเหมือนง่ายมากเลยนะทำแป๊บเดียวป๊อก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 เนาะ คนนี้เป็น หลานชายเนาะ หลานชาย อันนี้ทีวีของพ่อ ทีวีของพ่อที่พ่อเคยดู นี่ ทีวีของพ่อ อ๋อใส่อย่างนี้ โอเค หนึ่งสองสาม มันก็เป็นนี่แหละ ช่างบอกว่าหกพัน หกพันนะคะทุกคน ใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่มุ้งลวดด้วย โอเค สวัสดีค่ะช่าง
ครับ
ชื่ออะไรคะ
อืม ทางนก
อะไรนะ
ทาง มาจากคนละมาจากกัน
ไม่ชื่ออะไร
ประเทศ
เหรอ
เขมรคนละครับ
มามาไกลเนาะ ทำไวจังเลยเนาะเก่งจังเลย อันนี้ มันจะต้องมีอีกล็อกหนึ่งใช่ไหม
มุงลวดครับผม
แค่นี้เลยเหรอทำไมห่างจังเลย
ที่ไหน
ตรงช่องเนี่ยไม่ไม่เนี่ยช่องเนี่ยไม่ไม่เอากั้นอีกเหรอ มันห่างเนี่ย
ได้ครับผม
มันห่างนี่จ้ะเด็ เอาอีกเส้นหนึ่งตรงกลางได้ไหม
เนี่ย
เออ
กันดีกว่าครับ
เออเออกั้น
เห็นปะ
ลงมาข้าง มันมันใหญ่ไป คนก็มุดเข้ามุดออกได้เอากั้นอีกเส้นหนึ่ง เออมันเล็กมันใหญ่ไปใครใครก็เข้าไปได้นั่นน่ะ
ช่องช่องละเส้นติ ไม่ใช่ไหน
เอาเอาเอาแค่เส้นเดียวก็พอตรงขีดลองขีดตรงกลางลงมาสิ ขีดตรงกลางลงมาเออนั่นแหละใช่อย่างนั้นก็ได้เออนี่แบบใครก็เข้ามุดเข้าได้นั่นไง มันมันใหญ่ไปมันกั้นขโมยได้ไงอย่างเงี้ย เออเอาอีกเส้นหนึ่ง
ครับ
ค่ะค่ะ มันมันไอ้นี่ไป
สิเนี่ยออกไปกันก่อนสิ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเค
เอา เดี๋ยวที่มุงหอยก่อน
จ้าจ้า เราจะทำให้กั้นเนี่ยไม่ให้คนเข้ามาแต่มันจะจะทำใหญ่ขนาดนี้
มันมันกลางกว่า
เออห่างมากเลยไม่ได้ เดี๋ยวทำใหม่